ยาวเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
แต่ไม่ถึงไปสองแต่ตุ้มเป้
ครับผม ระวังเออ ระวังระวัง มึงล้างไอ้นี่บ่เออ ระวังระวังเออ สุดเลยอ้าว เลยเดี๋ยวนะ โอเค ระวังระวัง